สวัสดีพี่น้องผู้ติดตาม ฮานอย สู่คู่สู่คน เป็นจังไดมื้อวานนี่ ใครแน่บ่ มื้อวานฮานอยแตกอยู่เด้อพี่น้องเด้อแตกอยู่สุดท้ายเขา แตกอยู่ วี ไอ พี พี่น้องหกเจ็ดตรงตรง แตกหกเจ็ดตรงตรงมัน มื้อนี้ก็ วันที่สิบสี่แล้วพี่น้อง ปล่อยต่อเอาต่อเลยเฮารวยต่อแชมป์ก็คือแชมป์นะฮานอยนี่เป็นแชมป์ตลอด บ่อยู่ อันหนึ่งก็อยู่อันหนึ่งมีรายได้กันเสมอเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนสิเบิ่งวันที่สิบสี่ก็เบิ่งวันที่สิบสามติก่อนผ่านมาก่อนนั้นมองได้ รอบได้ <coughs> เขารอบได้หลุดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยเฉพาะกิจ จับคู่ เจ็ดห้า สองสามหกสี่ วิ่งเกตหากลมเล่นเกตหาล่องหกสี่ลุดพี่น้อง กาชาด เก้าศูนย์ สามศูนย์ เก้าสาม วิ่งเก้าศูนย์กลมเล่นเก้าศูนย์ล่องเก้าสาม เข้าศูนย์เข้าสามลูดพี่น้องได้ศูนย์สองกับสองสามได้สองลูดพี่น้องกาชาด เข้าสองลูดเป็นสองลูด กาชาดเป็นสองลูด พิเศษ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด วิ่งหนึ่งแปดก็เล่นหนึ่งแปดล่องศูนย์เจ็ดว่ามันหนึ่งเจ็ดพี่น้อง เขาลูดเจ็ดพี่น้อง ได้ศูนย์เจ็ด ปกติ หกเก้า ห้าหกเจ็ดแปด วิ่งหกเก้ากลมเด่นหกเก้า ล่อง เจ็ดแปด เขาโหลดเก้าพี่น้องได้สี่เก้า วี ไอ พี เจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่หกหกเจ็ด วิ่งเจ็ดสี่กลมเล่นเจ็ดสี่ล่องหกเจ็ด หกเจ็ดแตกตรงๆพี่น้องเขาหลุดเจ็ดนำ ได้เจ็ด เขาหลุดเจ็ดก็คือเจ็ดห้าพี่น้อง แตกหลุดพี่น้อง วี ไอ พี เอาบานี้มาเบิ่งของวันที่ สิบสี่แล้วพี่น้องมื้อนี้ ไปต่อเลย ตองวัดตองวัดพี่น้อง แซมคือแซมเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเป็นแซมตลอดกาล ฮานอยจับคู่เฉพาะกิจจับคู่ สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ หกเก้า หกเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สาม สี่เก้า วิ่ง วิ่งหกเก้า สามตัว สามตัว สี่หกเก้า สี่สี่เก้า สี่สี่เก้า สี่หกเก้า หกเก้าวิ่ง กลมหกเก้า ล่องสี่เก้า กาชาด กาชาด จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ดสามห้า เจ็ดห้า วิ่ง หกเจ็ดวิ่ง หกเจ็ดวิ่ง สามตัว สามตัวห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดห้าสามตัว ห้าหกเจ็ดสามตัววิ่งหกวิ่งเจ็ด กลมหกเจ็ด รองเจ็ดห้า พิเศษ พิเศษ จับคู่ สองสาม สองสาม ห้าหก ศูนย์สาม วิ่ง วิ่ง เอ้ย วิ่งสองสาม สามตัว สองศูนย์สองสาม สองศูนย์สาม สามตัวสองศูนย์สาม ศูนย์สองสาม สองสามวิ่ง กลมสองสามโอ้ยก็เริ่มกลมพี่น้องผมยังไปขีดลืมกันนี่กลมสองสาม ศูนย์สามล่อง ปกติ ปกติ จับคู่ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่ห้าแล้วก็ สี่ห้าสี่ สี่ห้าเก้าสาม วิ่ง สี่ศูนย์วิ่ง สามตัว เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์แล้วก็ สี่เก้าสาม สี่เก้าสาม เก้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์วิ่ง กลมสี่ศูนย์ ร่องเก้าสาม วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง ศูนย์สาม สี่ห้า วิ่ง หนึ่งสอง สามตัว ห้าหนึ่งสอง สองสี่ห้า ไอ้เหี้ย สองสี่ห้า สองสี่ห้า ห้าหนึ่งสอง หนึ่งสอง วิ่งกลมหนึ่งสอง รองสี่ห้า ไปเลย พี่น้องแคปหน้าจอเด้อวันนี้เด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ ผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้พี่น้อง วันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดอยู่ในสงกรานต์คือเก่าพี่น้องกะรวยคือเก่ามือแรงกะได้รวยแล้วพี่น้องเนาะ รวยไรวันหาขาหมูขาปลาทูขาไก่กันไปตลาดเช้าตลาดแรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ค่ารถค่า ข้าวต้มขนมลูกไปลงลำโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ฮานอยวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ หกเก้า ศูนย์สาม สี่เก้า วิ่งหกเก้า กลมเด่นหกเก้าล่องสี่เก้า สามตัวสี่หกเก้า สี่สี่เก้า กาศาสตร์หกเจ็ด สามห้า เจ็ดห้าวิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ดล่องเจ็ดห้า สามตัวห้าหกเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า พิเศษสองสาม ห้าหกศูนย์สาม วิ่งสองสามกลมเด่นสองสามล่องศูนย์สาม สามตัว ศูนย์สองสาม สองศูนย์สาม ปกติสี่ศูนย์ สี่ห้า เก้าสาม วิ่งสี่ศูนย์กลมเด่นสี่ศูนย์ล่องเก้าสาม สามตัว เก้าสี่ศูนย์ สี่เก้าสาม วี ไอ พี หนึ่งสองศูนย์สามสี่ห้า วิ่งหนึ่งสองกลมเด่นหนึ่งสองล่องสี่ห้าสามตัวห้าหนึ่งสอง สองสี่ห้าเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะผู้เขามาใหม่กันอย่าลืม กดกระดิ่งติดตามไว้ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่ด้วยเป็นกำลังใจให้ปู่นำแน่ พี่น้องทุกผู้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย โชคมัน <coughs> มีโชคมีลาภสงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยพี่น้องเอ้ย โชคลาภให้ไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันตลอดปีหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มีเงินมีทองใส่ เหลือใหม่เหลือมือกันทุกคู่ทุกคนหล่นถุงหล่นไทยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทุกคนโชคดีโชคดีสำหรับมื้อนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้พี่น้องเอ้ย พบกันใหม่มื้อต่อไป สวัสดี